กราบสวัสดีท่านประธานท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน กระผมนายสรศักดิ์ คุ้ยเจริญ วันนี้จะนำเสนองานวิจัยเรื่องโครงสร้างและการแพร่กระจายของประชาคมปลาในแม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำแม่กลองในจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้ร่วมวิจัยอีกหนึ่งท่านคือคุณศิริวุฒิขวัญดี ที่มาและความสำคัญ ลุ่มน้ำแม่กลองเป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่ และมีระบบนิเวศที่หลากหลาย มีการใช้ประโยชน์ในหลายด้าน เช่น เกษตรกรรม การท่องเที่ยว และการประมง ประกอบด้วยแม่น้ำสำคัญสามสาย ได้แก่ แม่น้ำแควใหญ่ ซึ่งมีเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนท่าทุ่งนา แม่น้ำแควน้อย ซึ่งมีเขื่อนวชิราลงกรณ์ และแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งมีเขื่อนแม่กลอง การศึกษาด้านทรัพยากรประมงส่วนมากจะเป็นการศึกษาในอ่างเก็บน้ำของเขื่อน และเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพเครื่องมือประมง และผลจับของปลาเศรษฐกิจบางชนิด ซึ่งการศึกษาความสัมพันธ์ของข้อมูลพื้นฐานด้านการประมงจะช่วยในการบริหารจัดการแหล่งน้ำได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม จึงควรมีการศึกษาเพื่อนำมาใช้ประกอบการวางแผนกำหนดมาตรการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรประมงให้ถูกต้อง เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศและทรัพยากรปลา อันเป็นทรัพยากรหลักของแหล่งน้ำให้คงอยู่มีใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาถึงโครงสร้างและการแพร่กระจายของประชาคมปลา และผลจับต่อหน่วยการลงแรงประมงในแม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำแม่กลอง วิธีดำเนินการ กำหนดจุดสำรวจ แปด จุดสำรวจในพื้นที่ สาม แม่น้ำ และระยะเวลาดำเนินการในระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคม ใน สี่ เที่ยวสำรวจ โดยแบ่งเป็นฤดูแล้ง สอง เที่ยวสำรวจในเดือนมกราคมและเดือนมีนาคม ในฤดูฝน สอง เที่ยวสำรวจในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม พื้นที่ศึกษา ในแม่น้ำแควใหญ่กำหนด สอง จุดสำรวจบริเวณบ้านท่าเสาและบ้านท่ามะขาม ในแม่น้ำแควน้อยจำนวน สี่ จุดสำรวจบริเวณบ้านแม่น้ำน้อย บ้านหนองขอม บ้านตอไม้แดง และบ้านท่ากระบือ ส่วนในพื้นที่แม่น้ำแม่กลองกำหนด สอง จุดสำรวจบริเวณบ้านลุ่มดงกระเบาและบ้านต้นมะเดื่อ การรวบรวมข้อมูล ทำการเก็บรวบรวมตัวอย่างปลาด้วยเครื่องมือข่ายหกขนาดช่องตา โดยมีขนาด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้า เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ มิลลิเมตร มาต่อเรียงกันเป็นแนวตรง แบบสุ่มโดยตลอด จำนวนจุดละ สอง ซ้ำ และวางข่ายในช่วงเย็น และเก็บในช่วงเช้า จากนั้นนำมาจำแนกชนิดพันธุ์สัตว์น้ำ และวัดขนาดความยาวที่ความละเอียด ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร และชั่งน้ำหนักปลาที่ความละเอียด ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม หากไม่สามารถจำแนกชนิดพันธุ์ได้ จะเก็บรักษาในน้ำยาฟอร์มาลีนเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ และนำกลับไปจำแนกที่ห้องปฏิบัติการต่อไป วิธีการวิเคราะห์ข้อมูล โดยศึกษาความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลา การแพร่กระจายโครงสร้างและองค์ประกอบ โดยสัดส่วนจำนวนและน้ำหนัก โดยค่าดัชนีความสำคัญสัมพัทธ์ ค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลา การกระจายของประชาคมปลาโดยเส้นโค้งการจัดลำดับความชุกชุม และประสิทธิภาพของเครื่องมือ และผลจับต่อหน่วยการลงแรงประมง ผลและวิจารณ์ผลการศึกษา ข้อมูลอุทกวิทยาโดยกรมชลประทาน พบว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสูงสุดในแม่น้ำแม่กลอง และมีฝนมากสุดในช่วงเดือนกันยายน ส่วนปริมาณน้ำท่าเฉลี่ยพบสูงสุดที่แม่น้ำแควน้อย และพบมากสุดในช่วงเดือนสิงหาคม ความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลา พบชนิดพันธุ์ปลาทั้งหมด หกสิบเอ็ด ชนิด โดยพบในแม่น้ำแควน้อยมากที่สุด ห้าสิบสาม ชนิด ซึ่งมากกว่าการศึกษาของจินตนาและคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งพบเพียง สามสิบแปด ชนิด ส่วนในแม่น้ำแม่กลองพบทั้งหมด สามสิบแปด ชนิด ซึ่งมากกว่าการศึกษาของจินตนาและคณะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งพบเพียง ยี่สิบเก้า ชนิด และในแม่น้ำแควใหญ่พบทั้งหมด สามสิบแปด ชนิด ซึ่งน้อยกว่าการศึกษาของสิริวรรยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งพบทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ชนิด จากการศึกษาพบชนิดพันธุ์ปลาในวงปลาตะเพียนมากที่สุดจำนวน สามสิบ ชนิด ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาโครงสร้างประชาคมปลาจากเขื่อนศรีนครินทร์ของสิริวรรยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งพบปลาในวงปลาตะเพียนเป็นวงหลักในแหล่งน้ำ ชนิดพันธุ์ปลาที่พบเฉพาะแม่น้ำ ในแม่น้ำแควใหญ่พบทั้งหมด สอง ชนิด ได้แก่ปลากระดี่นาง และปลากดดำ ในแม่น้ำแควน้อยพบมากที่สุด สิบเอ็ด ชนิด ได้แก่ปลาซิวหางแดง ปลาพวง ปลากดแก้ว ปลากระดี่หม้อ ปลานางอ้าว ปลาแดงน้อย ปลาแรด ปลาช่อนงูเห่า ปลาช่อน ปลาใบไม้ และปลาพรม ส่วนในแม่น้ำแม่กลองพบทั้งหมด สาม ชนิด ได้แก่ปลาหมอบัตเตอร์ ปลาหมูขาว และปลาชะโด นอกจากนี้ยังพบชนิดพันธุ์ต่างถิ่นอีก สอง ชนิด ได้แก่ปลานิล ซึ่งสามารถพบได้ทั้งสามแม่น้ำ และปลาหมอบัตเตอร์ ซึ่งพบในแม่น้ำแม่กลอง ชนิดพันธุ์ปลาที่มีโอกาสพบทุกเที่ยวสำรวจและทุกจุดสำรวจ มีทั้งหมด เจ็ด ชนิด ได้แก่ ปลาตะโกก ปลาไส้ตันตาแดง ปลาหนามหลัง ปลากระมัง ปลากระแห ปลาซ่า ปลาสังกวาดท้องคม การศึกษาโครงสร้างโดยสัดส่วนจำนวนตัว องค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำในโครงสร้างสัดส่วนจำนวนตัวปลาที่ค่าร้อยละสะสมรวมเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด มีชนิดพันธุ์ปลาเป็นองค์ประกอบหลัก สิบสอง ชนิด โดยพบว่าปลาหนามหลังเป็นชนิดที่มีสัดส่วนโดยจำนวนตัวมากที่สุด ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ของจำนวนปลาทั้งหมดที่พบ รองลงมา สิบเอ็ด อันดับแรกคือ ปลาน้ำฝายหลังดำ ปลากระแห ปลาสังกวาดท้องคม ปลาตาใส ปลาแป้นแก้ว ปลาไส้ตันตาแดง ปลาตามิน ปลาซิวควายพม่า ปลากระมัง ปลาตะเพียนทอง และปลาสังกวาดขาว การศึกษาโดยโครงสร้างโดยสัดส่วนน้ำหนัก พบว่าองค์ประกอบชนิดสัตว์น้ำในโครงสร้างโดยสัดส่วนน้ำหนักปลาที่ค่าร้อยละสะสมรวมเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดหกห้า มีชนิดพันธุ์ปลาเป็นองค์ประกอบหลัก สิบแปด ชนิด โดยพบว่าปลากระแหเป็นชนิดพันธุ์ปลาที่มีสัดส่วนโดยน้ำหนักมากที่สุดที่ร้อยละ สิบจุดสองหนึ่ง ของน้ำหนักปลาที่พบทั้งหมด รองลงมา สิบเจ็ด อันดับแรกคือปลาตามิน ปลาหนามหลัง ปลาน้ำฝายหลังดำ ปลากระมัง ปลาสร้อยลูกกล้วย ปลาไส้ตันตาแดง ปลาสร้อยนกเขา ปลาตะโกก ปลาสังกวาดท้องคม ปลาร่องไม้ตับ ปลาตาใส ปลาบู่ทราย ปลากระสูบขีด ปลาตะกกหน้าสั้น ปลาซ่า ปลาหมอช้างเหยียบ และปลาตะภาพ การศึกษาโครงสร้างโดยค่าดัชนีความสำคัญสัมพัทธ์ หรือ ไอ อาร์ ไอ ผลการศึกษาพบว่าชนิดพันธุ์ปลาที่เป็นองค์ประกอบหลักของโครงสร้างที่ประมาณค่าร้อยละสะสม แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ของค่าดัชนีความสำคัญสัมพัทธ์ ชนิดพันธุ์ปลาที่เป็นองค์ประกอบหลัก สิบเอ็ด ชนิด โดยพบว่าปลาหนามหลังมากที่สุด รองลงมา สิบเอ็ด ชนิดได้แก่ ปลากระแห ปลาน้ำฝายหลังดำ ปลากระมัง ปลาสังกวาดท้องคม ปลาตาใส ปลาตามิน ปลาไส้ตันตาแดง ปลาสร้อยลูกกล้วย ปลาสร้อยนกเขา และปลาซิวควายพม่า ส่วนที่ร้อยละสะสม ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม ของค่าดัชนีความสำคัญสัมพัทธ์ ประกอบด้วยชนิดพันธุ์ปลา สิบเจ็ด ชนิด โดยมีชนิดพันธุ์ปลาเพิ่มขึ้น หก ชนิดได้แก่ ปลาตะโกก ปลากระสูบขีด ปลาตะเพียนทอง ปลาแป้นแก้ว ปลาซ่า และปลาร่องไม้ตับ การศึกษา โครงสร้างและองค์ประกอบโดยค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลา ค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลาเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสอง บ่งบอกว่าคุณภาพสิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำจัดอยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลาง โดยพบว่าในพื้นที่แม่น้ำแม่กลองบริเวณบ้านลุ่มดงกระเบา มีค่าดัชนีความหลากหลายชนิดพันธุ์สูงสุด สองจุดห้าสอง และเมื่อพิจารณาเชิงพื้นที่และเชิงฤดูกาลพบว่าในพื้นที่แม่น้ำแม่กลอง บริเวณบ้านลุ่มดงกระเบาในเที่ยวสำรวจเดือนมิถุนายน มีค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์สูงสุด ทั้งนี้เนื่องจากจำนวนชนิดพันธุ์ที่พบในแต่ละเที่ยวสำรวจและจุดสำรวจมีจำนวนไม่แตกต่างกันมาก โดยมีจำนวนอยู่ระหว่าง ยี่สิ สี่ถึงสามสิบห้า ชนิด แสดงให้เห็นว่าพื้นที่แม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำแม่กลองมีคุณสมบัติที่สิ่งมีชีวิตพออยู่อาศัยได้ การศึกษาโครงสร้างและการกระจายของประชาคมปลาโดยเส้นโค้งการจัดลำดับความชุกชุม จากผลการศึกษาลักษณะการกระจายของประชาคมปลาโดยเส้นกราฟ ค่าไบโอแมส ค่า Abundance และค่า W Statistic ในพื้นที่ สาม แม่น้ำ พบว่าจุดสำรวจส่วนใหญ่มีค่าเส้นกราฟไบโอแมสอยู่ใกล้เส้นกราฟ Abundance และค่า W Statistic เป็นลบ ยกเว้นในพื้นที่แม่น้ำแควใหญ่บริเวณบ้านท่ามะขาม มีค่า W Statistic เป็นบวก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างโดยภาพรวมของประชาคมปลาในพื้นที่สำรวจเป็นปลาที่มีขนาดเล็กตลอดทั้งปี หรือพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการอยู่อาศัยของลูกปลา การศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องมือประมงและผลจับต่อหน่วยการลงแรงประมง พบว่าความชุกชุมของประชาคมปลามีค่าเฉลี่ยของผลจับต่อการลงแรงประมงเท่ากับ เจ็ดร้อยห้ากรัมต่อพื้นที่ข่าย หนึ่งร้อย ตารางเมตรต่อคืน ซึ่งเป็นปริมาณความชุกชุมที่อยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลาง ในพื้นที่แม่น้ำแควใหญ่บริเวณบ้านท่ามะขาม มีค่าผลจับปลาเฉลี่ยต่อพื้นที่สูงสุดเท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบแปด กรัมต่อพื้นที่ข่าย หนึ่งร้อย ตารางเมตรต่อคืน และความชุกชุมของประชาคมปลาเชิงฤดูกาลพบว่าช่วงฤดูฝนในเดือนกรกฎาคมมีค่าผลจับเฉลี่ยต่อพื้นที่สูงสุดที่ เจ็ดร้อยสามสิบสอง กรัม ต่อพื้นที่ข่าย หนึ่งร้อย ตารางเมตรต่อคืน ส่วนผลจับตามขนาดช่องตาข่ายพบว่าข่ายขนาดช่องตา สี่สิบ มิลลิเมตร มีค่าผลจับเฉลี่ยสูงสุดที่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม กรัมต่อพื้นที่ข่าย หนึ่งร้อย ตารางเมตรต่อคืน และข่ายขนาดช่องตา เก้าสิบ มิลลิเมตร มีค่าผลจับเฉลี่ยต่ำสุดที่ สี่ร้อยสิบสอง กรัมต่อพื้นที่ข่าย หนึ่งร้อย ตารางเมตรต่อสรุปผลการศึกษา จากการศึกษาความหลากหลายและการแพร่กระจายของชนิดพันธุ์ปลาพบว่ามีชนิดพันธุ์ปลาทั้งหมด หกสิบเอ็ด ชนิด เป็นชนิดพันธุ์ปลาต่างถิ่น สอง ชนิด และชนิดพันธุ์ปลาที่มีโอกาสพบสูงสุด เจ็ด ชนิด โดยในแม่น้ำแควใหญ่พบทั้งหมด สามสิบแปด ชนิด ในแม่น้ำแควน้อยพบทั้งหมด ห้าสิบสาม ชนิด และในแม่น้ำแม่กลองพบทั้งหมด สามสิบแปด ชนิด การศึกษาโครงสร้างประชาคมปลาโดยสัดส่วนจำนวนตัว พบพันธุ์ปลาหลักทั้งหมด สิบสอง ชนิด ซึ่งมีปลาหนามหลังเป็นชนิดพันธุ์ที่พบมากที่สุด รองลงมา ห้า อันดับแรก คือ ปลาน้ำฝายหลังดำ ปลากระแห ปลาสังกวาดท้องคม ปลาตาใส และปลาแป้นแก้ว การศึกษาโครงสร้างประชาคมปลาโดยสัดส่วนน้ำหนัก พบปลาที่เป็นองค์ประกอบหลักทั้งหมด สิบแปด ชนิด โดยมีปลากระแหมากที่สุด รองลงมา ห้า อันดับแรกได้แก่ ปลาตามิน ปลาหนามหลัง ปลาน้ำฝายหลังดำ ปลากระมัง ปลาสร้อยลูกกล้วย การศึกษาโครงสร้างโดยค่าดัชนีความสำคัญสัมพัทธ์ พบปลาเป็นองค์ประกอบหลักทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิด โดยมีปลาหนามหลังมากที่สุดรองลงมา ห้า อันดับ ได้แก่ปลากระแห ปลาน้ำฝายหลังดำ ปลากระมัง ปลาสังกวาดท้องคม และปลาตาใส การศึกษาค่าดัชนีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ปลาพบว่ามีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าสอง บ่งบอกว่าคุณภาพสิ่งแวดล้อมของแหล่งน้ำจัดอยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลาง โดยในพื้นที่แม่น้ำแม่กลองบริเวณบ้านลุ่มดงกระเบามีค่าเฉลี่ยสูงสุด ส่วนการศึกษาการกระจายของประชาคมปลาโดยเส้นกราฟไบโอแมส Abundance และค่า W Statistic พบว่า จุดสำรวจส่วนใหญ่มีค่า W Statistic เป็นลบ ยกเว้นในพื้นที่แม่น้ำแควใหญ่บริเวณบ้านท่ามะขาม มีค่า W Statistic เป็นบวก ชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างโดยภาพรวมของประชาคมปลาในพื้นที่สำรวจเป็นปลาที่มีขนาดเล็กตลอดทั้งปี ส่วนการศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องมือประมงและผลจับต่อหน่วยการลงแรงประมง พบว่ามีค่าผลจับเฉลี่ยสูงสุดที่ เจ็ดร้อยห้ากรัมต่อพื้นที่ข่าย หนึ่งร้อย ตารางเมตรต่อคืน ซึ่งเป็นปริมาณความชุกชุมที่อยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลาง โดยในพื้นที่แม่น้ำแควใหญ่บริเวณบ้านท่ามะขามมีผลจับสูงสุด ส่วนเชิงฤดูกาลพบว่าในฤดูฝนเที่ยวสำรวจเดือนกรกฎาคมมีผลจับเฉลี่ยสูงสุด และเครื่องมือข่ายขนาดช่องตา สี่สิบ มิลลิเมตร มีผลจับเฉลี่ยสูงสุด ข้อเสนอแนะ จากการศึกษาชนิดและความชุกชุมของสัตว์น้ำพบว่าระบบนิเวศที่อยู่อาศัยบริเวณท้ายเขื่อนเปลี่ยนแปลงไป จากระบบนิเวศน้ำไหลเป็นระบบนิเวศน้ำนิ่งหรือไหลเล็กน้อย จึงสามารถพิจารณารูปแบบการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำบริเวณท้ายเขื่อนให้เหมาะสมกับชนิดและพื้นที่ได้ โดยการเพิ่มผลผลิตด้วยการปล่อยชนิดพันธุ์ที่เหมาะสมกับนิเวศการอยู่อาศัย เช่น ปลากระแห ปลากระมัง ปลาไส้ตันตาแดง และปลาสังกวาดท้องคม นอกจากนี้ยังพิจารณากำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำได้ สี่ เขตพื้นที่ โดยแบ่งเป็นในพื้นที่แม่น้ำแควใหญ่ บริเวณบ้านท่ามะขาม ในแม่น้ำแควน้อย บริเวณบ้านท่ากระบือ ในแม่น้ำแม่กลอง บริเวณบ้านลุ่มดงกระเบา และบริเวณบ้านต้นมะเดื่อ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กลุ่มวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์น้ำจืด เจ้าหน้าที่กลุ่มวิชาการ และเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดกาญจนบุรี และเจ้าหน้าที่กองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด รวมถึงสำนักงานประมงจังหวัดกาญจนบุรี และประมงอำเภอทองผาภูมิที่ให้ความช่วยเหลือ และอนุเคราะห์องค์ความรู้ต่างๆ ให้งานวิจัยนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณครับ